และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ฝากเอาไว้ Over Top Up ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม Over Top Up ไปเติมกันได้เลยครับ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนก็ตอนแรกว่าจะจบคลิปพ่อค้าที่ 2 สายใช่ไหมครับ แต่ว่าทีเนี้ย มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดแล้วมันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าทุกคนจะต้องเอาไปใช้ล่าบอสกันแน่ๆ ถึงจะเป็นต่านไม่ต่านหรือว่าเป็นสายเติมน้อยเติมมาก ผมก็เลยต้องงอกคลิปที่ 3 มา ซึ่งอันเนี้ยเจาะจงไปเรื่องของ damage ในการตีบอสอย่างเดียวเลย แล้วก็ทำยังไงให้มันแรงที่สุด เพราะว่าทุกคนคงจะผมคือคราวที่แล้วเนี่ยไอการอัพ skill ของคลิปผมเนี่ยมาอัพในส่วนของฟาร์มเงินด้วยอะไรด้วย แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวทุกคนก็ต้องมีสมุดเอาไว้สลับสายถูกไหม เพราะฉะนั้นผมจะทำให้มันแรงที่สุดดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำพ่อค้าแรงที่สุดที่ผมได้คิดมาแล้ว มันใช้อยู่อย่างเดียวเลย ยิงมือนะครับ ใช้คำว่าสายยิงมือก็ได้ แต่อาวุธเนี่ยจะยังเป็นเหมือนกับในคลิปสาย skill ก็คือยังเป็น Doom Axe อยู่ ผมเนี่ยต้องพูดเรื่องนี้จริงๆ ผมลืมกินธาตุให้ทุกคนดู แล้วมันสำคัญมาก ทุกคนเห็น skill นี้ไหมไอ้ skill โดนไฟแรงเบาลงเนี่ย มันจะตีไฟ damage แรง 10%เห็นไหม แล้วผมลืมกินธาตุให้ดู ซึ่งมันจะแรงมาก คลิปนี้ต้องทุกคนต้องเข้าใจเรื่องนี้ผมไม่ลืมละ เพราะว่าพอทำหลายสายหลายคลิปหลายอาชีพเนี่ย บางทีมันลืมนะครับ ต้องขออภัยด้วย ใครที่ดูคลิปนั้นไปเนี่ยเอาขอให้มันจบที่คลิปนี้นะครับ อ่ะ อัพการอัพคือ เดี๋ยวผมอัพไปก่อนนะครับ อัพ strength จนเต็มแต่จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่อัพ strength จนเต็มเลย ถ้าหากว่าคุณเล่นพ่อค้าในช่วงเริ่มต้นอัพ strength 80 90 แล้วก็มาอัพ DEX อันนี้สำคัญมากคือ DEX กับ strength ต้องเต็ม ถ้าจะเอาแรงสุด luck เอาไว้ก่อนนะครับ luck เอาไว้ก่อน เอาแค่นี้เลย DEX กับ strength เต็มก่อน สุดท้ายจะ 992 ค่าแล้วปลดล็อกไปเป็น100 200 120 แล้วแต่ แต่ว่า strength ตีคู่ DEX ไปเลยครับ เอา strength 80 90 พอชนรถเข็นมันแรงใช่ไหมเปลี่ยนไปยิงมือไปอัพ DEX DEX เท่าเท่า strength เลยนะครับถามว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะใช้ skill ยิงมือ ซึ่ง skill ยิงมือเนี่ยมันชื่อว่า Knuckle Boost มันจะขึ้นอยู่กับค่า DEX แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เป็น skill หลัก ผม test แล้วนี้แรงสุดละ รี skill รีอีกแล้วนะครับ เริ่มเป็นพ่อค้าใช้ class attack ผมไม่ต้อง test damage ให้ดูแล้ว เพราะว่าในคลิปก่อน test ไปเรื่อยๆแล้วนะครับตะโกนเอา strength ต้องเอา นี่ผมรีให้แล้วก็เพิ่มช่องรถเข็น เพิ่มช่องรถเข็นเนี่ยลืมพูดอีกนิดนึงคือมัน bug ทุกคนต้องถอดรถเข็นแล้วใส่ใหม่ไม่งั้นไม่มีผลนะครับแล้วก็ใช้รถเข็นตีแรงนะครับในส่วนของ Enchant Card อันนี้อัพให้เต็มเลยเพราะมันเหลือ 5 ก็จะอัพ Fun Rising ก็อัพไป อันนี้คือเสร็จแบบไปเร็วเลยนะ เพราะเดี๋ยวจะโชว์ damage ให้ดูครับ Overtouch ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ Weapon Perfect เหมือนเดิม แล้วก็ Weapon Research อัพเต็ม อันนี้อัพไว้ในคลิปบอกให้อัพอย่างละหนึ่ง แต่ไป research มาแล้ว น้องบอกว่า อัพแค่อันใดอันหนึ่งก็พอถ้าจะเอาแร่นะครับ เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป๊ะที่สุดละ อัพ skill Tempering ต้องอัพ เพราะว่าเมื่อกี้อ่านให้ฟังแล้วในส่วนของขวานเราจะไม่พูดเรื่องฟาร์มเยอะ เราจะมานั่งอัพ skill ที่มันแรงเท่านั้นครับแล้วเราก็ไปอัพ skill ฟาร์มเหลืออีก4 point 4ปุ๊บ เสร็จ maximum อัพเลยปุ๊บลากลงมาไว้ ทีนี้อันเนี้ยก็อัพไปได้ อัพ skill ฟาร์มไปได้บ้างนะครับยีดเอยคาบูสไอคาร์ดบูท Meltdown อันนี้อัพได้หมดเลย <coughs> โอ้ยผมพังละคอนะครับ พาทุกคนแบบว่าทำหลายคลิปจัดนะครับอ่ะแต่ว่าเพื่อพ่อค้ามันได้จบครับมันมีคนถามเข้ามาเยอะจริง ๆ ครับ เรื่องพ่อค้าเนี่ย คือทุกคนค่อนข้างที่จะซีเรียสใช่ไหมจัดให้เต็มที่ อันนี้อัพอะไรก็ได้แล้วนะ จะอัพอึดหรือจะไปอัพค้าขายบ้างก็ได้ แต่ผมลดค้าขายลงนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เราอัพ skill Tempering เพิ่มเป็นเลเวล10ละ ทีนี้มันจะแรงละ แล้วเราก็มาอัพในส่วนของอันอื่นอะไรก็ได้ละ ทีนี้อัพ Meltdown เต็ม แล้วก็เล่นฟาร์มอ่ะ เรารีสองสายไว้สายฟาร์มสายตีสายบอสสายหนึ่งเราก็ไปอัพ Human Heart Light ก็ได้นะครับ นี่ Human Heart Light อัพไปแค่ โอเคเสร็จปุ๊บรีบอัพหุ่นให้ไวเลยฮะ อัพ Knuckle Boost ยังไม่ต้องอัพ Arm Cannon อะไรละอ่ะอัพ Axe Mastery เนี่ยดูใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ Arm Cannon เดี๋ยวอัพให้เต็มไปนะครับ ต้องใช้ Gravity อัพSlide อัพนะครับ เท่านี้นะเท่านี้ skill Tempering เอาให้เต็ม อ่ะ เรามาดูกันนะครับ Knuckle Boost คราวที่แล้วเรา test กันมันยังไม่แรงเท่าไหร่ ผมลืมไป เอาละเอาหุ่นไม่ขี่อีกผม ขี่หุ่นซะ ปรับเข้าไป โอ้โห 1.7 ล้านพระเจ้าในคลิปที่แล้วผมเท่าไหร่นะ2.5 ล้านครับโอ้ยเพราะผมกินธาตุไฟเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมกินธาตุน้ำเข้าไปหน่อยไอ้ธาตุลมเข้าไป เอา monster ไม่มีธาตุนะ monster ไม่มีธาตุเนี่ย1.2 ล้าน 1.2 ล้านนะครับ1.2 ล้าน monster ไม่มีธาตุนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแพ้ไฟหรือเปล่า แต่ monster เนี่ยเป็นธาตุปกติแล้วคราวนี้ แค่กินธาตุไฟเท่านั้น2.3 ล้านอ่ะทุกคน โอ้โห คิดดูดิ ผมมาพลาดเรื่องนี้ไป ไอคลิปที่แล้วอ่ะ ผมพลาดเรื่องนี้ไป มันสำคัญมากผมลืมกินธาตุให้ดู ก็เลยรู้สึกเสียใจนะครับเลยทำคลิปนี้อีกรอบนึง ทุกคนมันแรงขึ้น2เท่าอ่ะนะ เนี่ย ทำตามเนี้ยตาม step เลยอัพ skill มาให้หมดอ่ะนะแล้วก็อัพ ไอ้ skin tempering เนี่ยให้เต็ม ทีเนี้ย พออัพเสร็จปุ๊บอ่ะมันต้องอย่าลืมกินธาตุไฟต่อให้มอนแพ้ไฟไม่แพ้ไฟก็แล้วแต่มันมีผลหมดนะครับมันมีผลหมด แล้วไอ้ skin tempering เนี่ยมันมีตรงนี้อีก สร้างความเสียหายต่อ monster ไฟเพิ่มธาตุไฟเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คือเอาไว้ตีธาตุไฟด้วยกันนะครับ อัพ skill Knuckle Boost damage ให้เต็ม นะ Knuckle Boost damage Arm Cannon เนี่ยยัง Arm Cannon เนี่ยไม่มีผลอ่ะให้ดูกัน คือผมก็ว่าแล้วมันแปลกๆ Arm Cannon เนี่ยมันจะใช้ จรวด1อันด้วยนะอันนี้ผมลืมบอกให้หมดเลยแล้วกันจรวดที่ต้องใช้เนี่ยมันจะซื้อได้มันจะอยู่ในตรงนี้ มีขายไอ้จรวดเชลเนี่ยมีขายร้านเดียวกับยาแอดร้านเดียวกับน้ำมันอะนะอันนี้ ล้านสอง มันไม่มีผล แต่ว่า Arm Cannon เนี่ยแต่ Knuckle Boost มีผลล่าบอสแล้วนะครับ อันเนี้ย ทุกคน โคตรบ้าบอเลยผมลืมได้ยังไงนะครับ ทุกคนต้องกินธาตุ อัพ skill กินธาตุอัพ skill ตามนี้เลยนะครับไอ rune เนี่ยผมให้ดูคลิปก่อนแล้วใช่ไหม โอ้คือมันอลังการมาก แต่ละระดับบวก 10% แปลว่าอัพเลเวล10บวก 100% คือเท่านึงแล้วมันเป็น2ล้านกว่าจริงๆนะครับมันเป็น2ล้านกว่าจริงโอ้ผมลืมกินธาตุให้ดูนี่เรื่องเดียวเลย อันนี้สำคัญมาก พ่อค้านะครับ สิ่งสำคัญนะครับ แรงมากๆนะครับอย่าลืมกินยากินธาตุไฟ กินธาตุไฟเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตี monster นี่เดี๋ยวนะถ้าผมกด Overtouch Max ปุ๊บ ตีเนี่ย2ล้าน3ใช่ไหม ถ้าหากว่าไม่มีธาตุ2ล้าน3ถ้าเป็นธาตุไฟเหลือ800,000เพราะว่ามันโดนแพ้ทางถ้าเป็นธาตุน้ำ ก็ จะเป็นล้านอยู่ดี นะครับ ถ้าเป็นธาตุดินไม่ต้องพูดถึง <laughs> หมัดละ5ล้านน่ะพี่น้อง อุ้ยออกฮีโร่ออกหลอด ตายกันหมดอะอย่างเงี้ย ธาตุลมธาตุลมไม่แพ้อะไรเลยก็2ล้าน ธาตุลมธาตุปกติ2ล้าน5นะ เอาง่ายๆพูดง่ายๆเลยพ่อค้าเนี่ยจะตีธาตุลมแรงธาตุปกติแรงธาตุดินโคตรแรงโคตรแรงวัวตายควายล้ม ธาตุ Holy ก็ยังถือว่าแรง ธาตุ Shadow อ่ะ ก็ยังถือว่าแรง Undead ก็น่าจะโคตรแรงเหมือนกัน <laughs> ก็ล่า ออกฮีโร่ออกลอดฟิโอนี่ได้หมด ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอโทษที่ทำคลิปที่3แล้ววันนี้ลงไปคลิปที่3แล้วแต่ว่า ผมอะทำหลายอาชีพจริงแล้วมันมีลืมไปบ้างนะครับคลิปนี้จะสั้นหน่อยอย่าลืมนะครับ skin เทมนะครับ skin Tempering แล้วกินธาตุไฟซะกินธาตุไฟตลอดแล้วยิงมือเนี่ย มันโคตรแรงนะครับฝากด้วยครับทุกคนพ่อค้าสายนี้ สายคีสู้ไม่ได้แล้วครับแรงวัวตายควายล้มแล้วครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。